ส่งแชทไปหาส่งแชทไปหา แต่ปรากฏว่าโดนดองแชทค่ะคำว่าโดนดองแชทนะคะ ความหมายคือแชทไปแล้วไม่ตอบ แชทไปแล้วไม่อ่าน อีก 2-3 วันนั่นแหละจะตอบบางคนเป็นเดือนเป็นปี วิธีแก้ถ้าคุณรู้สึกต้องมนต์สะกดเขาแล้วรู้สึกคลั่งเขาขนาดนั้นนะคะ แต่อยากจะดึงให้เขามาสนใจคุณมากขึ้น หรือไม่อะไรก็แล้วแต่ค่ะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่เหนือในเกมความสัมพันธ์น่ะ คุณต้องทำแบบนี้ 1 หยุดตาม ตามเมื่อไหร่เท่ากับแพ้ ตามเมื่อไหร่เท่ากับของตาย ตามเมื่อไหร่เท่ากับเขามองเห็นคุณแบบเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า ตามเมื่อไหร่เท่ากับว่าคุณน่ะหาที่ไหนก็ได้ เรียกเมื่อไหร่ก็ได้มาสะดวกเมื่อไหร่ก็แวะมาเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ อันนี้คือหยุดไล่ล่า ถ้าคุณไล่ล่าเขาจะมองคุณเหมือนที่โค้ชพูดหัวข้อข้างบนนี้ค่ะ คุณชอบไหมล่ะ เป็นแบบนั้นน่ะ เกมของผู้ชายคือการเป็นผู้ล่า ไม่ใช่คนถูกไล่ล่า ยิ่งคุณตามเขาเท่าไหร่ ให้คิดเอาไว้เลยสมองนะคะ เขาจะหนีคุณ เขาจะห่างคุณออกไปเรื่อยๆค่ะ step ที่2 มีคนถามอีก พิมพ์เพิ่มได้ไหมคะโค้ช ไม่ต้อง ถ้าสมมุติส่งไปแล้วไม่อ่าน ทิ้งมันไว้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม สิ่งที่จะต้องทำคือหันกลับมาโฟกัสตัวเอง พัฒนาตัวเอง อัพ IG อัพ Facebook อัพ TikTok หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเจอเขาในเว็บหาคู่นะคะ อัพชีวิตให้สดใสอะ ไม่อ่านก็ช่างมัน ไม่สนใจ เป็นคนที่เลือกได้ เป็นคนที่มีค่าพอ เป็นคนที่เคารพตัวเองพอให้เกียรติตัวเองพอ ดังนั้นไม่อ่านช่างมัน ผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่ไม่ได้มีแค่คนเดียวในโลกค่ะ คุณน่ะจะเหมาะกับคนที่เห็นคุณค่าของคุณ คุณจะเหมาะกับคนที่คู่ควรกับคุณ ดังนั้นนะคะ เมื่อเจอสถานการณ์นี้ no สน no care ค่ะ move on หาใหม่เท่านั้น ถ้าไม่ต้องแบบ ถ้าคลั่งรักขนาดนั้นน่ะ ก็ต้องกัดฟันกั้นใจให้ได้ ทำแบบนี้แล้วเขาก็ไม่มา คือถ้าเขาไม่มาเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่า จริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจเรา ยิ่งเราตามเขายิ่งมองเรารู้สึกแบบไร้คุณค่าลงค่ะ ดังนั้นหยุดทำพฤติกรรมนี้เมื่อโดนแชทแล้วมันจะยกตีกับสถานการณ์ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ดูแพงค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ